ไปกันเลย วันนี้จะมาไปไหนกันคะ
อ๋อสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวแหม่มกับคุณนัทนะคะ จะพาไปดูบ้าน 40 ตารางวา ติดถนนนม 1049 นะคะ ที่เรารีวิวแล้วยอดปังมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าทำเลบรรยากาศนะคะ ช่วงประมาณ 5 โมงกว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่
ถนนสุรนารายณ์ครับ
ถนนสุรนารายณ์ 205
ตรง ข้างหน้านั้นคือไฟแดงแยกโคกสูง
ใช่ ถ้าเกิดเราเลี้ยวไปขวามือเนี่ย จะไปที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่เรารีวิวแล้วนะคะ ก็คือที่ดินพลกรังตรงใกล้ๆกับ สะพานลอยอะค่ะ ตรงแย
ตรงนี้เลี้ยวเข้าไปเทศบาลหนองไข่น้ำเลยนะครับ
กขวา ใช่ ส่วนซ้ายมือเมื่อกี้มีป้ายนะคะ ไม่รู้ว่าถ่ายทันหรือเปล่า เมื่อกี้จะเป็นป้ายแยกหนองไข่น้ำอ่ะ อันนี้เรากำลังเข้าสู่ถนนนม 1049 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะว่าช่วงเวลาประมาณเกือบ6โมงเย็นนะคะ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศอ่ะสังเกตเริ่มต้นเลยนะคะ รถใหญ่วิ่งผ่าน รถพ่วงเลย รถพ่วงวิ่งผ่านเลยนะคะ แล้วก็ ซ้ายขวาเป็นยังไงบ้างคะคุณนัท
ก็ เป็นชุมชน
ชุมชนเนาะ เป็นชุมชน ถนนมิตรภาพเขาบอกว่าทางถ้าตรงไปอ่ะเป็นถนนมิตรภาพ ปราสาทหินพนมวันนะคะ ถ้าตรงไป
จะออกตรงแยกปราสาทหินพอดีครับ
นี่ไงเป็นทางเลี่ยงช่วงเทศกาลขอนแก่นที่เขาบอกเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรถใหญ่แบบสัญจรตลอดเลยนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้เราถ่ายกันวันที่ 26 เมษายนนะคะ ทางนี้ถูกต้องเลยไปขอนแก่นบุรีรัมย์ ออกทางขอนแก่นบุรีรัมย์ได้ด้วย
ใช่ครับ ทางนี้เป็นทาง2เลนนะครับ ช่วงแรกแล้วก็
รถสวน
พอช่วงกลางๆเนี่ยจะเป็น4เลนและใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเขตชุมชนค้าขาย
ใช่
นะครับ
ชุมชนเยอะนะ มีหอพัก
เป็น
มีอาคารพาณิชย์นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เราผ่านป้ายเขาบอกว่าจากตรงนี้ไปถึงเทศบาลหนองไข่น้ำเนี่ยประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายมือนะคะ หมู่บ้านจัดสรร หมู่บ้าน First นะคะ หมู่บ้านจัดสรรก็ขึ้นด้วย
เริ่มเยอะเลยครับ
มีหมู่บ้านจัดสรรนะคะเนี่ย
เป็นแหล่งชุมชนเลยครับ
ใช่
ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ ก็ทำเลค้าขายมากๆเลย
ใช่ เป็นทำเลค้าขาย
แถมถูกด้วยนะครับ
ใช่ราคาถูกมากนะคะเพื่อนๆ คือแบบเส้นนี้ออกพิมายได้ด้วยนะ ออกโนนสูง จากนี้ไปพิมาย 57 กิโล จากนี้ไปโนนสูง 22 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะดูถนนนม 1049 ไปพร้อมๆกันนะคะว่า 2 เส้นทางซ้ายขวาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็มีฝั่งขวามือเมื่อกี้โอแอบเห็นมันเป็นคนที่แบบว่า คลั่งบัวหลวงมากๆเลยคือเห็นแล้วแบบอดไม่ได้คือรู้สึกว่าแบบชอบมากสวยมากเงี้ยค่ะ อันนี้เราตรงไปเรื่อยๆนะคะ
ตรงนี้น่าจะเป็น แนวการก่อสร้างเยอะนะครับเพราะว่ามีแผ่นปูนมาข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะมีโครงการใหญ่ๆลงนะครับ
อันนั้น เป็นโรงงานหรือว่าอะไรไม่แน่ใจ
เป็นแผ่นปูนจาก
หรอ
แผ่นปูนมาลงเนี่ยแสดงว่ามี
อ๋อ
การก่อสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้
ค่ะ ปูน SCG นะคะตรงนี้เป็นปูน
นะครับ
SCG แสดงว่ามีการค้าขายเกี่ยวกับหรือว่าการ
ก่อสร้าง
ก่อสร้างด้วยหมายถึงโครงการอะไรเงี้ยเยอะ
โครงการอะไรในพวกนี้นะครับ จะเยอะหน่อย
ใช่ เราชะลอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราออกทางซ้ายเพราะว่ารถเขากำลังจะเลี้ยวขวานะคะ รถใหญ่กำลังจะเลี้ยวขวาแล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะคือการเดินทางจากถนน สุรนารายณ์205 มาตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าถนนทางหลวงชนบทนม1049เราจะขับตรงไปเรื่อยๆนะคะก็เมื่อกี้ที่เห็นก็จะผ่านทั้งหมู่บ้านจัดสรรนะคะอาคารพาณิชย์ทั่วไปเป็นชุมชนนะคะแล้วก็ร้านค้าต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแล้วพอมาถึงจุดตรงนี้ถนนจะกว้างขึ้นใช่ไหมคะ
นะครับเป็น4 เลนแล้วนะครับตรงนี้
เป็น4เลนแล้วเป็นถนนขยายใหญ่ขึ้นนะคะ รถก็สัญจรเยอะตลอดเลย นี่กำลังจะไปวัดบ้านโกรกนะคะ บ้านที่เราขายติดถนน 40 ตารางวาเนี่ยตรงนั้นเขาเรียกว่าบ้านโกรกนะคะตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ด้านขวามือไม่แน่ใจว่าเหมือนเขาถมดินเหมือนอะไรแบบนี้เนาะเหมือนเขาจะมีโครงการอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ก็มีแบบการพัฒนาที่ดินเยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่เขาก็เหมือนจะโครงการอะไรสักอย่าง ครับ เส้นนี้เป็นเส้นทางลัดเลี่ยงรถติดนะครับช่วงเทศกาลได้เลยเพราะมันออกตรงถนนมิตรภาพเหมือนกันนะครับทางไปขอนแก่นนะครับ
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็น
จะมีโครงการเล็กๆมาสร้างเยอะแยะแล้วครับตรงนี้
บ้าน บ้านสวยๆ วันนี้นะคะพาเพื่อนนะคะเป็นนักลงทุนแล้วมาดูบ้านแล้ววันนี้เราก็สบายๆเบาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ สัมภาษณ์ที่เราขายไก่อยู่ ปลาหมึกขายปลาหมึก ไม่ใช่ไก่
<laughs>
เป็นปลาหมึกนะคะอันนี้เป็นปลาหมึกแล้วก็เป็น ลูกชิ้นด้วย ขายอยู่หน้าบ้านนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบทำเลค้าขายเนาะ นี้ก็อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเราอยู่ห่างจากโรงพยาบาลประจำตำบล นิดเดียวนะ นิดเดียว นี่หนูขาเนี่ยก็ไปแถวบ้านไอโรงพยาบาลบัตรอนามัยที่บ้านเหมือนกัน นี่นะคะก็ไม่ตก รถก็เยอะนะตลอดเส้นทาง
ป้ายแยก
<laughs>
นะครับเส้นนี้คือเส้นนมนะครับ หนองไข่น้ำนะครับผม บ้านหลังที่เห็นนะครับหลังคาสีฟ้าๆนะครับ ทำเลดีๆมากเลยนะครับทำเลค้าขาย ขายของได้เลยนะครับผม ราคาถูกด้วยนะครับ เส้นนี้ที่ท่านเห็นนะครับผมมาจากถนนสุรนารายณ์นะครับถึงตัวบ้านเนี่ยไม่ไกลเลยนะครับถนนเป็น4เลนนะครับ แล้วก็ถ้าวิ่งมาออกมาทางถนนมิตรภาพเนี่ย จะวิ่งผ่านทางนี้ได้นะครับออกตรงปราสาทหินพนมวันนะครับ ทางขอนแก่นนะครับเลี่ยงรถติดได้เลยนะครับช่วงเวลาเทศกาลนะครับผม ทางเส้นนี้ดีมากๆเลยนะครับเป็นทางลัดนะครับ ส่วนทำเลก็ทำเลค้าขายนะครับรถผ่านบ่อยมากนะครับผมรถผ่านเยอะ นะครับ
หรือพื้นที่ค้าขายได้สะดวกเลยนะครับ เนื่องจากอยู่ติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ